สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ในช่อง Visavlog นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปฟาร์มม้ากันนะคะ แล้วก็ไปดูแลวัวกับไก่ด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ โอเค อย่างแรกเราจะมารถตู้กันนะคะ ว้าวรถตู้มาแล้ว เราต้องมาต่อสองสายนะ อย่างแรกเราก็จะไปที่เมืองกันเลย เข้าไปในเมืองกัน โอเคค่ะ ผ่านหน้าตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะลงไปสถานีรถไฟใต้ดินกัน โอ้โห ตอนนี้ก็คือขอนอนหลับก่อนนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆ สองชั่วโมงผ่านมาเอาอะไรเนี่ยถึงแล้ว โอเค แล้วก็จะมาดูม้ากันวิม้าน่ารักมาก โอเค สวัสดีค่ะ ขอขี่ม้าได้ไหมคะ ได้ได้สิหนู แต่ว่าเธอต้องการม้าตัวไหนเหรอ มีสองสีนะ มีสีน้ำตาลกับสีขาว หนูต้องการสีขาวค่ะ เอาสีขาวให้หนูได้ไหมคะ โอเค เดี๋ยวฉันจัดการม้าให้นะ เจ้าม้า ออกมาหน่อยจ้า อืม อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย ม้าออกมา โอเค เดี๋ยวฉันขอใส่อานม้านะคะ แล้วก็ขอใส่ตรง เขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้ โอเคค่ะ ฉันสามารถขี่ได้เลยไหมคะ ได้จ้ะขี่ได้เลย เออโอ้โห ทางทำไมมันไกลจังเลยเนี่ย ไม่มีคนอยู่แถวนี้ด้วย น่ากลัวมากๆเลย อ๋อ ม้าเป็นอะไรเนี่ย ขี่ม้าไม่เป็นอยู่ด้วย เดี๋ยวเจ้าม้าจะทิ้งแกไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวฉันมารับแล้วกัน ไม่เอาไม่เอา แต่ก็ดีเหมือนกันได้กินของฟรี โอเค งั้นเดี๋ยวฉันให้อาหารก่อนไปนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันแหละ หวัดดีค่ะพี่สาว ว่าไงจ๊ะ เอ่อ ต้องการอะไรเหรอ ฉันช่วยได้นะ ถ้าต้องการเลี้ยงสัตว์เนี่ย เดี๋ยวฉันช่วยแล้วแต่ก่อนอื่นต้องทำความสะอาดฟาร์มให้ฉันก่อนฉันเหนื่อยอะเนี่ย ได้ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นก็คือ เอาหายไปไหนเนี่ย โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวจะทำความสะอาดฟาร์มนะคะ ใช่นี้ใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ จึ๊บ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  เอ๊ะก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย จึ๊บจึ๊บ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเตรียมอาหารไปให้อาหารไก่กันนะทุกคน อย่างแรกต้องให้ฟางไก่ก่อน โอ้ยได้แล้วเหรอ หญ้าแห้ง โอเค แล้วก็จะใส่อาหารไก่แล้วก็ใส่ฟางไปสำหรับวัวนะคะ แล้วก็ เอ้ย ลืมตะกร้าเก็บไข่ไก่ แต่ต้องหยิบมาหน่อยแล้วทุกคน จึ๊บ โอเค เดี๋ยวไปดูไก่กันเลย เฮ้ย ตรงนี้มีเด็กเล่นกับไก่อยู่ด้วย จะเป็นอันตรายไหมเนี่ย แต่ว่าปล่อยไว้เถอะ เผื่อเขาเป็นลูกของพี่สาวคนนี้ โอเค ทุกคน เดี๋ยวเรามาให้อาหารไก่กันเลยนะ เอ๊ะ แต่ว่าไก่ด้านบนโกรธอะไรกันอะ โอเค นี่อาหารไก่ อืม อร่อยมากเลยอะ ไก่ด้านบนโกรธอะไรกันอะ ของฉัน ฉันจะแย่งอาหารฉัน เอ้ย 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 โอเค เอ่อ ทำไมมันยังโกรธเหมือนเดิมเนี่ยทุกคน ขนาดให้อาหารไปแล้วอะ เออ เนี่ย ไข่ ไก่ออกไข่แล้ว แล้วก็มีตัวนี้นะคะ ออกไข่เป็นสีๆเลย ว้าว ได้ไข่มาสามฟอง เดี๋ยววันหลังค่อยมาเก็บต่อแล้วกันนะทุกคน อย่างแรกก็ต้องเอาไข่ใส่ในตะกร้าก่อนนะ อุ้ยอย่าลืมให้อาหารไก่ด้วย ไก่จะได้ออกไข่เยอะๆ โอเค ไปกันเล ย เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ ขอเก็บของก่อนนะเดี๋ยวต้องเก็บหญ้าแห้งเอาไว้ให้วัวด้วยทุกคน ไปกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเก็บอาหารแล้วก็ไปให้อาหารวัวกันนะคะ อุ้ยวัวมาแล้วน่ารักจังวัวของ Avatar World เนี่ย โอ้ยทำไมรถเข็นมันเสียเนี่ยทุกคนมาเสียแล้วตอนนี้ โอเค ซ่อมได้แล้ว อาหารอร่อยมากเลยครับ เอ่อ คุณลุงคะ ฉันสามารถหวีขนได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ สามารถหวีขนแล้วก็สามารถรีดนมวัวได้ด้วยนะ ง่ายมากเลยเดี๋ยวลุงสอน โอเคค่ะ เฮ้ย ขนวัวเนี่ยน่าจังเลย รอติดตาม อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ